สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจาก บ้าน กุศเทียนนะครับตำบลสร้างมิ่งครับผมได้จังหวัดยโสธรนะครับ ได้มาซื้อเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับแล้วก็หางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าบ้านกุศเทียนตำบลสร้างมิ่งนะครับ เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุน มือหมุนนะครับผม รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เติมดีเซลดีกว่านะครับ ตาไฟหน้านะครับก็เป็นระบบ แอล อี ดี สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ถังน้ำมันเป็นเหล็กแล้วนะครับตัวนี้ฝาถังก็เป็นสแตนเลสนะครับ รับประกันสามปีนะครับ นะครับรับประกันสามปีเต็ม เครื่องเครื่องนะครับรับประกันสามปี นี่นะครับ หัวแดงหางขาวนะครับบิ๊กจิ๋ว สามเกียร์นะครับ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ บิ๊กจิ๋ว เดี๋ยวลองเครื่องกันเลยนะครับผม นี้ช่างได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับน้ำมันดีเซลเรียบร้อย น้ำพุกันสนิมเรียบร้อยครับ บ้านลูกค้าก็ไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่นะครับ ห่างประมาณสิบกว่าโลนี่นะครับ สิบยี่สิบโลนี่ครับประมาณนี้ครับ อำเภอเลิงนกทาเหมือนกันครับ ลูกค้าก็เอา เอ่อชุดนะครับ เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสิบหางบิ๊กจิ๋วนะครับแล้วก็มีคาด คาดโครงผานนะครับ ชุดไถนา ชุดไถนานะครับผม ราคาก็อยู่ประมาณแปดหมื่นกว่าๆนะครับตัวนี้ แปดหมื่นกว่าๆนะครับ หางบิ๊กจิ๋วนี่จะเป็นเตะบนนะครับลูกเตะบน มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็วงล้อขนาดยี่สิบแปดนิ้ว เล็บล้อสามนิ้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจพวกชุดล้อก็สามารถเปลี่ยนล้อก็ได้นะครับ ล้อเราก็จะมีขนาดวงล้อ ยี่สิบแปด เล็บล้อ ห้า เล็บล้อ หก นะครับ หรือวงล้อ สามสิบ นะครับ วงล้อ สามสิบ เล็บล้อ ห้า นะครับ เปลี่ยนใส่ได้นะครับ ถ้าลูกค้านาลมตัวนี้ครับ ก็ลองประมาณนี้ครับ ก็มีชุดคาดโครงผานเป็นบอบาสดูใส่ละ โครงผาน นี่ครับคาดไถ โครงผานอยู่หลังบ้านนะครับกำลังจะเอามานะครับ รถก็เตรียม ขึ้นรถนะครับทีนี้ ส่งลูกค้า บ้านกุศเถียร นะครับ บ้านกุศเถียรตำบลสร้างมิ่งนะครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ อย่างสวยเลยครับ ราคาชุดนี้ก็แปดหมื่นกว่าๆนะครับ ชุดไถนานะครับ คาดโครงผาน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโครงผานนะครับ ตั้งโชว์นะ เอาทางพี่เลยเห็นยี่หอมเลยที่ละ เออ ผานดอกบัวนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอ้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ